เทพอะไรหมายถึงความสำเร็จสติปัญญาเป็นเลิศองค์ใหญ่เสียดฟ้าสีชมพู ติ๊กตัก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 
เทพโพงาม
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อ
ไม่ใช่
มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ราคา 30 บาทเท่านั้นเองจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามสัญญาครับวันนี้มารับภารกิจครับผม
แน่นอนครับผู้ว่ามอบภารกิจเลยวันนี้ครับ
อะไรอ่ะ
นั่นก็คือ
โอ้โหง่ายมากเลยฮะ
ยัง คืออะไรคะ
คืออะไรคะเดี๋ยวไปตามหาเลยเดี๋ยวพบแน่
เอ้ย
ใบได้ไหมฮะ
ใบก็เดี๋ยวบอกเลยก็ไปถูก
นั่นไง
ต้องใช้ความสามารถหน่อยฮะ
งั้น
ได้เลย
ลาเลยครับผม
ไปเลยขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยว
ฮะ
ครับ
จะไปยังไงกันเนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมฮะ
ขี่
ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับท่านขี่จักรยานยนต์ไปก็ขอให้สวมหมวกนิรภัยสวมหมวกกันน็อก
สวมหมวกกันน็อก
สวมหมวกกันน็อก
ดื่มไม่ขับเมาไม่ขับ
ดื่มไม่ขับเมาไม่ขับ
ไม่ครับ
เรื่องของความเร็วนะครับก็ขอให้เป็นไปที่กฎหมายกำหนด
โอเค
ที่สำคัญขับไประยะปลอดภัยระยะห่างที่กฎหมายกำหนดระหว่างคันก็ขอให้ปฏิบัติตามด้วย
ครับผม
นอกจากนั้นจะเลี้ยวจะเปลี่ยนเลนต่างๆขอให้เปิดไฟสัญญาณอย่าให้มันกระชั้นเกินไปคนที่เขาขับขี่ร่วมกับเราก็จะได้ปลอดภัยด้วย
โอ้โห
เพื่อความปลอดภัยไงพี่เบล
ต้องบอกอิมแล้วอิมไม่ค่อยจะจำนะเนี่ย
อะไรนี่จำแล้วเนี่ย5 ประการน่ะ
ผมขี่รถตามกฎจราจรทุกอย่างเลยครับ ผมขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับเดินทางปลอดภัย
นะครับ
ค่
ครับผม
นะครับ
ะ
เย้ เฮ้ยพี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เป็นคนฉะเชิงเทราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เทพองค์สีชมพูเทพอะไรครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราที่ใหญ่ที่สุด คือ
พระพิฆเนศ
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 องค์สีชมพู
อยู่ที่ไหนครับพี่
ใช่ครับ อยู่ที่วัดสมานครับ
ไปยังไงฮะ
เดี๋ยวข้ามแม่น้ำบางปะกงเนี่ยไปประมาณ4 กิโล จะเจอสี่แยกใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้าย
อ่าฮะ
ขี่ไปเรื่อยๆก็จะเจอป้ายวัดเลยครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีไปมาหรือยังจ้าพี่ไปมาหรือยังจ้าน้องสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปมาหรือยังจ้าพี่ไปมาหรือยังจ้าน้องสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปมาหรือยังจ้าพี่ไปมาหรือยังจ้าน้องสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปมาหรือยัง
โอ้
องค์ใหญ่มาก
สีชมพู
นี่ วิธีการขอพรองค์พิฆเนศให้สำเร็จผลนะคะโดยการที่เราค่ะต้องเอามือป้องหนูมูสิกะค่ะแล้วหนูมูสิกะเนี่ยก็จะนำข่าวการขอพรของเราไปถวายองค์พิฆเนศทำให้พรนั้นสำเร็จผลนั่นเองเจ้าค่ะ
เอาพร้อมไหม
ซ้ำ
3 4
1 2 3
โอ้ แม่ค่ะให้เนอะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เนยเหนียวนุ่มมากเลย นี่อันนั้นได้แล้ว นั่นริม
ไปมาหรือยังจ้าพี่
หนีบใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋า
น้องสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปมาหรือ
มา
เฮ้ย
ยังจ้า
เบาเหรอ
ไปมาหรือยังจ้า
เสียงเบาๆเหรอ อ๋อมาถึงมือเบาๆ
เนี่ย
หวานเหนียว
กินง่ายอย่างเงี้ย
ง่าย
มันอยู่ที่คนปิ้ง
กระเทียมเจียวทำเองด้วย โอ้ ว้าวโอ้ โหเยอะแยะเลยโอ้โห ว้าว
นี่ แม่ค้านี่ถาม
โอ้เงาะ30 บาทเองอะ
เท่าไหร่เฮ้ย
ที่เที่ยวฉะเชิงเทรานะคะยังไม่หมดอยู่เท่านี้เสน่ห์มากล้น
แล้วเจอกับพวกเราใหม่ครับกับเที่ยวแบบ
แบบเฟี้ยวเฟี้ยว